เอาละครับวันนี้ศูนย์แบ่งต่อนะครับ มาร่วมกับทีมคอมพิวเตอร์เพื่อน้องนะครับ มาที่โรงเรียนประคองศิลป์นะครับ วันนี้ที่ปทุมนะครับ ไปดูทำอะไรกันตอนนี้นะฮะ โรงเรียนนี้นะครับเรา <coughs> จะทำเป็นโรงเรียนต้นแบบ นะครับ ในการ สอนคอมพิวเตอร์สอนทุกวิชาผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อนาคตอยากให้เปลี่ยนหนังสือเป็นคอมพิวเตอร์ นะครับ
เปลี่ยนจากคอมพิวเตอร์เป็นหนังสือ
ตอนนี้นะครับก็จะเป็นทีมคอมพิวเตอร์เพื่อน้องนะฮะซึ่งกำลัง อบรม นะครับ คุณครูเรื่องการใช้Google OS Flex นะครับ ก็คืออันนี้ก็จะใช้ในการ ใช้สอนเรื่อง Google Classroom ใช้สอนเรื่อง ใน Google ต่างๆ เพื่อเอามาสอนนะครับ วันนี้เนี่ยกำลังอบรมคุณครูกันอยู่นะครับ แล้วก็ ทางทีมคอมพิวเตอร์เพื่อน้องเนี่ยก็จะสนับสนุนคอมพิวเตอร์ให้น้องๆเลยนะครับ คนละหนึ่งชุดใช้ในการเรียน อีกหน่อยมันก็จะแบบปกติเราจะเรียนแบบ ผ่านหนังสือผ่านแบบฝึกหัดใช่ไหมครับอีกหน่อยน้องเปิดคอมเรียนในห้องเรียนเลยนะครับ อันนี้ก็ มันจะเปลี่ยนที่โรงเรียนนี้ก่อนนะครับ เป็นโมเดลต้นแบบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้คุณครูก็กำลัง อบรมกันอยู่นะครับ
โอเค
ก็จะมีวิทยากรนะครับพี่แอดนะครับกำลังอบรมอยู่ครับครับผม
สวัสดีครับผม ก็วันนี้เราจะอบรม
ครับ
ให้เข้มข้นครับเข้มข้นวันนี้ต้องเข้มข้น
วิทยากร เป็นคนวันนี้ถึงแค่3 ทุ่ม
โอเคอันนี้
เรียบร้อยพี่ขั้นต่อไปได้เลยครับ
เรียบร้อย
ครับ
ต่อไปนะครับ
แล้วก็มีวิทยากรน้องเอ็มนะครับน้องเอ็มวิทยากรเอ็มครับเนี่ย
เรามาดูที่ โลโก้ที่เป็นโคมนะครับโคมอันนี้คือ
เนี่ยอีเมลเนี่ย เมล
แล้วก็มีวิทยากรน้องเบนน้องเบนกำลังอบรมอยู่นะครับตอนนี้ครับ
คลิกเข้าไปแล้วครับคลิกเข้าไปที่โฮม
คลิกเข้าไปเลยครับคลิกเข้าไปเลย
เลย
ครับจะเป็นหน้า mockup
เอาหน้าจอใหญ่
ครับ
ให้เข้าที่
ครับ เป็นเหมือนแอป
นะครับที่ไลน์
App Store
นะครับคือ
เสร็จแล้วเราพิมพ์ว่าไลน์ครับ
ใช่ที่ไลน์ครับผม
ครับ L I N E
เงาสะดวกครับ
เลย
ขอไว้ครับตอบช้า
นะครับ L I N E
กดคลิกเข้าไปครับ
I
ครับแล้วตัวนี้ครับพิมพ์คำว่าไลน์ได้เลยครับ LINE
L E เสร็จแล้ว Enter
อันนี้ น้องกระแตมนะครับ น้องกระแตมเป็นทีมคอมพิวเตอร์เพื่อน้องนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นโปรแกรมจาก เดี๋ยวจะมีโปรแกรม จาก Discord นะครับ
มันจะมีไลน์
จาก Discord
Discord ครับเราจะสร้าง
ครับ
สื่อการเรียนรู้นะครับในโลกออนไลน์
ตัวหนังสือ
ซึ่งจะมีติวเตอร์และคุณครูที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยเข้ามาสอนให้กับน้องๆฟรี
คลิกเข้าไปเลย
ไม่มีค่
อืม
เอกสารจะไม่
าใช้บริการเรียนฟรีตลอดชีพเลยครับอย่างไรประมาณนั้นครับผม
เป็นคล้ายๆชมรมญี่ปุ่น
เป็นแค่ชมรม
แบบ global
เล็กๆแบบ global นะครับบางทีเราอาจจะนำครูฝรั่งครูต่างชาติมาให้เป็น global ใน Discord ด้วยก็ได้นะ
ครับ
ไปเลยเราจะทำให้เหมือน
ครับว่า
Reddit
ใช่เราก็จะสอนทุกอย่างครับที่น้องๆต้องการเรียนรู้เราก็จะสามารถ เรียนรู้ได้ทุกประเภททุกอย่างเลยครับผม
ไม่ใช่แค่ของทุกอย่างนะน้องเลือกได้ทุกอย่างด้วย
น้องเลือกได้ด้วยครับพอน้องเลือกปุ๊บเนี่ยเราก็จะเฟ้นหาอาสาติวเตอร์มาสอนในสิ่งที่น้องเลือกได้ด้วยครับผม
ครับ ใช่เราจะสร้าง professional จากงานนี้กัน
ครับ ใช่เดี๋ยวติดตามไว้นะครับผมฝากไว้ด้วยฮะขอบคุณมากครับ
ครับครับผม
ครับ
ครับผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผอ.ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยที่มา
วันนี้คุณครูได้รับความรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ปกติก็จะไม่ค่อยได้เล่นคอม
ครับ
แทบไม่ค่อยจับเพราะว่ามีน้องจะเป็นคนทำในโรงเรียนจะมีตัวแทน
อ่า
แต่วันนี้ทุกคนได้มีส่วนร่วมได้รับความรู้ใหม่ๆ
ครับ
เพื่อเปิดเทอมเนี่ยเราจะได้สอนนักเรียนได้ เรามีนโยบายว่านักเรียนทุกคนต้องมีคอมพิวเตอร์
ครับ
เราจะไม่เน้นสมุดแล้วหนังสือแล้ว จากที่น้องแบงค์ได้บอกมาเราก็จะใช้เป็นโน้ตบุ๊กพวกนี้
ครับ
นะคะ ในการเรียนการสอน ซึ่งจะเด็กน่าจะสนใจมากขึ้น เพราะทุกวันนี้นักเรียนก็ส่วนมากก็ใช้โทรศัพท์ในการหาข้อมูลแปลข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะคะ
สอน
ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดี
ครับ
ที่ทางเรา
สอนง่ายขึ้นไหมครับผอ
อะไรนะคะ
สอนง่ายขึ้นไหมฮะ
สอนง่ายขึ้นนะคะ
อืม
สอนง่ายขึ้นแล้วก็ดีอ่ะ เด็กน่าจะสนใจมากขึ้นด้วย
ครับ
ดีกว่าเราว่าใช้สื่อต่างๆแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กดีที่สุด สอนง่ายแล้วก็ทำง่ายด้วยต้องขอขอบคุณมูลนิธิกระจกเงาน้องแบงค์แล้วก็
อืม ครับ
หมู่คณะนะคะ ที่มาให้ความรู้แก่พวกเราและนักเรียน ซึ่งเปิดเทอมนี้ เราหวังว่า เด็กของเราจะมีความสุขสนุกในการเรียน
ครับอันนี้ช่วยลดภาระให้คุณครูไหมครับในโมเดลนี้ลดงานลดภาระไหม
ลดมากเลยค่ะ เราไม่ต้องใช้กระดาษใช้สมุดอะไรมากมาย เราก็ส่งงานโดยผ่าน Facebook หรืออินเทอร์เน็ตอันนี้
ครับ
ลดภาระมากแล้วก็ง่ายสอนง่ายสะดวกสบาย
อืม
ค่ะ
โอเคครับ
สะดวกสบาย
ได้ครับขอบคุณมากเลยครับผอครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ครับ
ที่มาให้ความรู้แก่พวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับภารกิจซ่อมโต๊ะโรงอาหาร นะครับ นี่มาซ่อม เพราะว่าหน้าโต๊ะหน้าเก้าอี้ มันพังหมดแล้วแล้วเสี่ยงเหมือนกันนะครับก็ มาประชุมที่งานโรงเรียนนี้ก็เลยมาซ่อมเลยนะครับตอนนี้พี่เอกกำลังดำเนินการอยู่ นะครับก็วันนี้ของศูนย์แบ่งต่อกับโครงการคอมพิวเตอร์เพื่อน้องนะครับก็ จากที่มา อันที่หนึ่งเนาะของทางศูนย์แบ่งต่อมาเรื่องของซ่อมโต๊ะโรงอาหารซึ่งก็จะมาทำต่ออีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้ยังไม่เสร็จมันยังเยอะมากเลย นะครับแล้วก็ โมเดลวันนี้ที่เรามากับคอมพิวเตอร์เพื่อน้องก็คือเราจะเปลี่ยน พยายามเปลี่ยนหนังสือเป็นคอมพิวเตอร์เปลี่ยนหนังสือเป็นโน้ตบุ๊กให้น้องเรียนนะครับวันนี้ได้มาบอกวิธีการใช้ Google Classroom อบรมคุณครูต่างๆเรื่องของแล้วเดี๋ยวครูจะนำไปสู่การทำแผนการสอนเพื่อให้มาอยู่ในอินเทอร์เน็ตให้มากขึ้นนะครับน้องๆจะได้ขนหนังสือน้อยลงแล้วก็ตัวกระดาษการใช้ทำแบบฝึกหัดก็จะง่ายขึ้นรวมถึง รวมถึงการตรวจข้อสอบหรืออะไรเงี้ยครับ ก็คือจะง่ายมากๆสำหรับคุณครูนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเป็นโมเดลโรงเรียนนี้จะเป็นโมเดลต้นแบบ นะครับ เพื่อที่จะขยายผลต่อไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยค่าหนังสือเนี่ย มันค่อนข้างราคาสูง ถ้ามันสามารถเปลี่ยนหนังสือเป็นอีบุ๊กแล้วเป็นค่าหนังสือไปเปลี่ยนเป็น โน้ตบุ๊กได้ เด็กๆก็จะสามารถไปใช้หาความรู้หลาย ๆ อย่างได้อีกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อว่างานศูนย์แบ่งต่อมีอะไรต่อนะครับ ในงานหน้าไปครับ ขอบคุณครับ